สบายดีสบายดีตอนเช้าสบายดีมื้อวันฝนจะตกครึ้มครึ้มสบายดีเด้อหมดทุกคน อันนี้คือหัวใจไก่นะจ๊ะนี่คือหัวใจไก่ อันนี้หาโลเด้อสมเจ้าเด้อ หลังจากเฮามาแต่ตลาดแล้วเฮาก็สิมาแช่ น้ำเมือกน้ำข้าวน้ำเลือดออกอืม ข่อยแช่ซองน้ำแล้วน้ำที่สามข่อยกำลังล้างอยู่นี้ ข่อยก็ สิล้างไปล้างมาประมาณห้าหกน้ำบ่ได้สมเจ้าบ่แม่นง่ายๆได้เห็นว่าก็ได้ เพราะว่า เว้าเรื่องอยู่เรื่องกินเนี่ยข่อยข่อยมักสะอาดเด้อแต่เรื่องอื่นข่อยก็บ่มั่นใจแต่ว่าเว้าเรื่องอยู่เรื่องกินเนี่ยข่อยสะอาดได้ เรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ สะอาดว่าร้อยเลยได้ หลังจาก หัวเจาหัวใจเฮาเปื่อยน้ำกอกน้ำก้อนมันเปื่อยนะเพราะว่าเพิ่นแช่เย็นเด้ เฮาก็สิเซอทำความสะอาดแล้วเฮาก็สิไปสำแหละ สำแหละเห็นเป็นอันนั้นเป็นแผ่นออกมาเด้หัวใจไก่หัวใจหมูก็ลักษณะจะคล้ายคือกันแหละมีสี่ห้องคือกันเนาะ บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ ก็สิมาสำแหละแต่ละอันแต่ละอันให้มันแบออก มาติดตามกันเด้อว่าข่อยสิเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวถึงเจ้าผัวนะเอารถจักรไปล้างเขามาแต่ตลาดแล้วผัวก็เอารถจักรไปล้างให้เปลี่ยนลีน ขี่มาเดือนปลายแล้วยังบ่ทันเปลี่ยนลีนอยู่ ผัวก็เลยไปเปลี่ยนลีนให้ทางข่อยก็สิล้างหัวใจนะไก่สำแหละให้มันเรียบร้อย ผัวมากลับมาก็สิได้อันนะจามซอยกัน มื้ออื่นเป็นอันน่ะมื้อวิสาขบูชาเนาะมื้อห่อข้าวประดับดินสุมเจ้า อ่า ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดข่อยซื้อเอาเด้อก็ซื้อเอาแล้วข่อยก็แช่ตู้เมียนมื้ออื่นเช้ามีแต่ข่อยนึ่งข้าวแล้วข่อยก็ใส่แล้วข่อยก็ย้ายสุมเจ้า มื้ออื่นก็สิไปใส่บอกใส่บาตรก่อนจั่งสิไปหาขายเครื่องก็ไปวังเก่าเจ้าเดิมมาแล้วสุมเจ้าเอ้ยขอแต่มีวังหาเนาะ ก็สิไปคู่มื้อแล้วบัดนี้ขอแต่มีคนเขาเห็นคนขายเขาก็ซื้อ ซื้อหน่อยซื้อหลายก็ยากขอแต่มีผู้ซื้อเนาะ เพราะว่าพวกจามพวกอย่างนี้มันก็บ่บูดบ่เน่าดอกเพราะว่าเฮาเสียบเฮาก็อยากจะส่งฟรีซเมียนแต่ตู้แช่เมียนน่ะนะเวลาเขาจะเอาไปขายเฮาก็หิ้วเอาเป็นถุง เพราะว่าเฮ็ดเป็นพวงเป็นพวงเด้เฮานับเมียนแล้วออกละเอียดแล้วก็จับใส่กระติกแล้วก็ไปขาย พวกตอกพวกตำก็มะเพ็ดปลาแดกแป้งนัวมันก็บ่ได้เน่าเฮาก็ยัดใส่ตู้เย็นเมียน นี่คือน้ำเปื้อนที่ข่อยแช่นี่น้ำเลือดน้ำข้าวนะคุณเจ้าก็สิถอกถิ่มน้ำน้ำที่สามเด้อที่ข่อยถอกนี่น้ำที่สี่นี่น้ำที่สี่เป็นตัวนี้นี่ นี่ น้ำที่สี่ สามนี่น้ำที่ห้าก็แม่นจบข่อยก็สิเอาอันนั้นไปสำแหละ มื้อนี้เขาได้หัวไก่น้อยๆสมเจ้า หัวใจไก่น้อยมื้อนี้ฮะ หากะสิจามซ้ำนี้เลยปริมาณซ้ำเก่าเลยน้อยใหญ่กะ สองหัวแบออกก็เป็นสี่อัน ไม่สามพันกี่ถึงเจ้าเอ้ย แต่ก็เอือบแซ่บๆใส่ขิงข่าตะไคร้คือเก่าหั่นแหละ เอือบคือเอือบหัวใจหมูหั่นแหละต่างแต่ว่าหัวใจหมูมันเป็นหัวใจใหญ่อันนี้ผัดหัวใจน้อยๆนะเป็นดวงเป็นดวงเฮาแลมันก็ง่าย เสียบก็ง่ายเฮาบ่ได้ซอยเด้มีแต่เฮาแลเลยก็ เฮามาเอือบเอือบแล้วก็เสียบมันก็สิง่ายไปอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ห้าโลด้วยสุมเจ้าเด้อนี่เด็กหัวใจไก่นี่ห้าโล หัวใจไก่ก็มาแต่บ้านสุมเจ้าพุ่นแหละมาแต่ประเทศไทยพุ่นแหละสุมเจ้าเอ้ยอยู่ประเทศลาวก็บ่มีดอกมีกระดำน้อยส่วนหลายก็มาแต่ไทยพุ่นแหละเพราะว่าเพิ่นมีฟาร์มไก่หลายเนาะอยู่ลาวเฮาบ่ปานใด เลี้ยงไก่พันธุ์เลี้ยงไก่เนื้อนะส่วนหลายก็มีแต่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทย ข้อยว่าเพิ่นเลี้ยงหลายซ้ำซาข้อยเห็นในโทรทัศน์เนาะ อืมนี่ก็คือห้าโลสุมเจ้าโลหนึ่งเศร้าแปดพันเศร้าแปดพันข้อยก็ไล่อะ สี่สิบห้าบาทซะเพราะว่าไล่ร้อยหนึ่งเฉลี่ยก็ร้อยหนึ่งหกสิบเนาะ สี่สิบห้าบาทสี่สิบบาทนี่ละไปเออคูณเอาสุมเจ้า เพราะว่า อยู่ตลาดก็แล้วแต่ได้บางบ่อนก็สิบแปดบางบ่อนก็สามสิบได้เออมันหลายแม่ค้าหลายคนเด้หลายบางเขาเอามา แค่เขาเคยซื้อเขาไปรอซื้ออยู่ตลาดเขาก็สิได้บางห้านถือก็ถือลดลื่นกันพันหนึ่งพันกีบก็เอาเนาะ ดีกว่าเพิ่นบ่ลดก็ไปซื้อห้านว่าเขาเอามาขายต่อก็อยากแพงได้สุเจ้าอันนี้บางห้านขายส่งเขาสิแม่นราคานี้ ขนาดเขาล่างลายน้ำเห็นบ่น้ำข้าวน้ำเลือดมันยังมีอยู่มันยังซึมออกมาอยู่แถวหัวใจเพราะว่าเขาแช่แข็งดิเขาเห็นเป็นถุงแช่แข็งมาเวลาน้ำก้อนมันละลายทางในมันก็ซึมออกมา พูดแหละมีแต่เฮาไปสำเร็จไปยังเหี่ยมหอดพอแล้วเฮาจากสิมาล่างอีก ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิพน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อไปสุเจ้าไปไปสำเร็จปะเนี่ย กับบหลายดอกหาโลกับแป๊บเดียวสุเจ้าก็บ่ได้ยากดอกเพราะว่ามัน บ่ได้แข็งมันอ่อนเลย แล้วก็เอือบเอือบแล้วก็มาเสียบเสียบก็ง่ายๆเดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นมันนุ่มๆเนาะมันอ่อนมันบ่ได้หยาบคือเอ็น สำเร็จข่อยก็บ่ได้มีหยังมีเคียงมีมีด อืมสบายสบายนะจะถะหนังนะมันนี่ยุ่งได้ยากนะ เห็นบ่แหละสำเร็จนะ สำเร็จนี่สำเร็จแบบนี้ เห็นข่อยอยู่บ่เห็นข่อยอยู่บ่ เออข่อยสิไปหากระซามาใส่ก็เด้อมันปนกันแล้วมันบ่เห็น มึงไปเอากระซามาใส่อีกก่อนสุดจ้ะ เห็นข่อยอยู่บ่ล่ะ ที่นั่งข้างสมาเห็นเลยนะ สิประมาณนี้สำเร็จก็ได้สิเจ้าเด้อมาติดตามตอนแรกกันเลย มาพี่น้องมาอันนี้คือหัวใจไก่ที่ข่อยสับแหละเรียบร้อยเลยเด้อ สำเร็จเรียบร้อยแล้วข่อยก็สิมาเอาทำความสะอาดอันนี้โอ้เฮีย อันนี้ข่อยก็ทำความสะอาดสามสี่น้ำมาเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิไปให้มันสะเด็ดน้ำ ข่อยสำเร็จทำความสะอาดสี่ห้าน้ำละ ข่อยสิไปให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ข่อยจังสิไปเอือบมือแรงไปแล้ว นี่เป็นเอาอึบนี่ดี อันนี้คือข่อยสำแหละ สำแหละผ่าแบบนี้เรียบร้อยละเรียบร้อยจะเราข่อยจะไปเอือบแล้วก็ปิ้งฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิมน้อยลอยลีลาหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้ข่อยเด้อชุมเจ้าเด้อค้าขาย มันก็เป็นอาชีพที่ข่อยเคยเฮ็ดมาแต่กี้แต่และปัจจุบันนี่ก็มาค้าขายอีกมันก็บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากดอกแต่ว่าต้องอดทนคือว่าหั้นแหละเป็นกำลังใจให้ข่อยเด้อสู้ๆผู้ใดก็ เดี๋ยวเราสิมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนข้อยกำลังล้างหมักเล่นเมียนอยู่ คนสกปรกไปอยู่ไสมันก็สกปรก ห้องน้ำนอกนี่บ่ได้ใช้เด้ห้องน้ำนอกนี่ มีแต่ไว้ปั่นเครื่องซื่อๆเกือบทูอยู่กูทิศ มันมาเข้าห้องน้ำนอก แล้วแล้วชุมเจ้าแล้วแล้ว หลังจากแล้ว เวียกเงินเวียกซ่านแล้วเราก็สิมาจาม จามหัวใจไก่ให้นะสุมเจ้าเอ้ย พวกข่อยมาเลยกำลังพากันจามกำลังสิแล้ว หลังจากเฮาปาให้มันเสด็จเหี่ยมห้อยเฮาก็มาเอือบสุมเจ้าเอือบ เอือบใส่คือเก่าหั่นแหละคือเฮาเอือบหัวใจหมูหั่นแหละแล้วเฮาก็สิมาเสียบนี่เด้ตัวเฮาเสียบเรียบร้อยแล้วก็สิได้ประมาณนี้ล่ะประมาณร้อย สองร้อยนี่แหละสุมเจ้าทำได้เพราะว่าหัวใจไก่นี่หาโล เป็นตาแซ่บบ่จุมเจ้าแต่ข่อยซีมแล้วแซ่บอืมก่อนสิไปปิ้งให้ลูกค้าก็ซีมก่อนนะแม่ค้าซีมก่อนแซ่บแซ่บ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทีมน้อยร้อยดีล่าเนี่ยเด้อเป็นกำลังใจให้ข่อยเด้อจุมเจ้าเด้อเปิดคลิปต่อๆไป เรียบร้อย